ส่วนใหญ่
อืม ถามตรงนี้ก็ได้ อัน อันนี้ปล่อยเป็ดมากินหอยเหรอคะ?
เออมาเลี้ยงกินข้าวกินหอย
อ๋อ เยอะมากเลย
หมื่นกว่าตัว
อะไรนะคะ
สองหมื่น
20,000 ตัว แล้ว
เจ้าของเดียวกันหรือเปล่า
อันนี้หมื่นหนึ่งอันนี้หมื่นหนึ่ง
อ๋อ
สองหมื่นเนี่ย
แล้วเราจะเอากลับบ้านยังไงอะคะ?
รถหกล้อยาว
อ๋อ รถ 6 ล้อ แล้วก็จับขึ้นทีละตัว
ไม่ใช่มีกรงมีบันไดไฟฟ้า
อ๋อ
ให้มันขึ้นบันได ขึ้นไม่ช้าหรอกสิบห้านาทีก็เต็มคันแล้ว
อ๋อ ค่ะ ก็คือให้อยู่อย่างงี้ทั้งวันเลยใช่ไหมคะ?
อยู่เนี่ยเดี๋ยวก็เข้าเรานอนแล้ว
อ๋อ 20,000 ตัว เยอะมาก
อยู่นู่นนี่นู่นนี่หมื่นสองพัน
ค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินตัวละกี่บาทคะ?
อันนี้ถ้าถึงเวลาจับก็ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
เป็นแสน เค ไปแล้วนะคะ